เปิดภาพปัจจุบันเอ็มม่านางเอกละครดังอังกอร์คนแรก สำหรับละครของไมเคิลเบย์เมืองไทย หรือที่รู้จักกันในชื่อของฉลองภักดีวิจิตร ไม่ว่าจะมีละครแนวแอคชั่นออกมากี่เรื่องก็สนุกและติดตาคนดูมากๆ โดยเฉพาะฉากปิ้งไก่ ละครยอดฮิตขึ้นหิ้งอย่างอังกอร์ถูกนำกลับมาสร้างใหม่ในการดูแลของ แก้วบุญจิราภักดีวิจิตรลูกสาวของอาหลอง ที่ได้นำละครแอคชั่นขึ้นหิ้งอย่างอังกอร์มารีเมคใหม่ ทำให้แฟนละครมากมายต่างนึกถึงเอ็มม่าวรรัตน์นางเอกคนแรกของละครเรื่องนี้ จากวันนั้นถึงวันนี้เธอห่างหายจากวงการบันเทิงนับ10 ปี เพราะเจ้าตัวทุ่มเทให้กับการเรียน จนจบการศึกษาปริญญาเอกคณะรัฐศาสตร์ ประเทศเยอรมนีจนสำเร็จ ซึ่งถึงแม้ตอนนี้เจ้าตัวจะมีอายุ 41 ปี แต่ขอบอกเลยว่าหน้ายังสวยหุ่นยังเป๊ะ และดูเป็นสาวมั่นเป็นอย่างมาก เอาเป็นว่าปัจจุบันนี้นางเอกอังกอร์คนแรกของประเทศไทย เอ็มม่าวรรัตน์จะหน้าตายังสวยแถมหุ่นยังเป๊ะขนาดไหน วันนี้ทางเราได้นำภาพมาให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ